สวัสดีค่ะ อ้อยอิงเขานะคะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนมสดนะคะ เป็นเมนูที่ทำทานกันง่ายๆนะคะ ก็จะมีน้ำมะพร้าววันนี้ก็แม่อ้อยใช้ 1,500 ml นะคะ ส่วนตัวนมสดเราใช้ 700 ml แล้วก็ตัวนี้เป็นแปะก๊วยที่สำเร็จรูปนะคะแม่อ้อยต้มเรียบร้อยแล้ว อันนี้ครึ่งกิโลนะคะ ส่วนมะพร้าวนี่ 2 ลูกค่ะ น้ำตาล 200 กรัม เกลือ 1 ช้อนชานะคะ ทำทานกันง่ายๆนะคะ หอมอร่อย เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยไม่ต้องรอหม้อเดือดนะคะ ขอใส่ตัวนี้เข้าไปเลยมะพร้าว พร้อมกันเลย ให้เขาเดือดพร้อมกันไปเลยค่ะ ใส่มะพร้าวลงไปก่อน ตามด้วยนมนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จนะคะ ตามด้วยน้ำตาล ใครชอบหวานแต่ก็เพิ่มน้ำตาลลงไปได้นะคะ ทีนี้เราทำจะไม่หวานมากนะคะ ใส่แปะก๊วยลงไปเลยนะคะ สุดท้ายตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ทีนี้เรารอให้เขาเดือดแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะเนี่ย ทำง่ายมาก เรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนมสดนะคะ หอมหอมน่าทานมากเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ เป็นเมนูที่แสนง่ายเลยค่ะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ